ตอนนี้น้องบีมขับนำป๊าบาสมา อันนี้มอเตอร์ไซค์2ล้อนะคะ น้องบีมขับ chopper เนี่ย เก่งแล้วเก่งแล้วครับ
สวัสดีครับ วันนี้เราก็อยู่กันที่สนามโกคาร์ท Nano Circuit นะครับ มีมอเตอร์ไซค์จิ๋วด้วยนะ เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในกันว่าบีมเนี่ย
เล่นอะไร
จะขับรถอะไรได้บ้างอ่ะโอเค เดี๋ยวพาบีมเข้าไปดูรถก่อน ว่าบีมอยากจะขี่รถอะไร โหดูสนามของเราสิกว้างขวางมาก นี่บีมเหมือนของเราอะ
นี่อันนี้ก็จะเป็นสองล้อ
อ๋ออันนี้ทรงตัว
อันนี้ต้องทรงตัวครับ
วินี่จิ๋วมากเลยอะ
บิดเหมือนมอเตอร์ไซค์เลยครับ
คนโตก็ขี่ได้เหรอ
ขี่ได้ครับเข้าขี่ได้ครับ
แม่บีมลองไอ้บีลองว่า
แล้วก็จะ
นี่โกคาร์ทอันนี้บีมขาถึง
อันนี้ขาถึงแน่นอนครับ
อุ้ยบีมอันนี้เท่มากเลยอะอันนี้เครื่องยนต์หรือไฟฟ้าครับ
อันนี้เป็นไฟฟ้าครับ
ไฟฟ้า
ไฟฟ้าเลย
ไฟฟ้า โหสนามก็ถือว่าใหญ่เลยนะ
รถมีเยอะมาก รถมีหลายคันเลย
ไหนบีมลอง test ก่อนว่าขาถึงเปล่า
สบายสบายเลย
อันไหนเบรกอันไหนเหยียบครับ
อันนี้คันเร่งครับเหยียบไปข้างหน้าอันนี้เบรกมีแค่นี้เองครับ
อ๋อ
รถปรับช้าเร็วได้เลยครับ
แต่บีมบอกว่าจะลองขี่มอเตอร์ไซค์ก่อนใช่ป่ะอ่ะเดี๋ยวใส่หมวกกันน็อกก่อนนะครับเพื่อความปลอดภัยนะครับ โอเค safety พร้อมคนพร้อมยังครับ
จนหมอเนี่ยครับ
อ่ะไป
พร้อม
ได้เดี๋ยว
นี่บีมเริ่มจากมีล้อข้างๆก่อนนะเพราะช่วยทรงตัว เพราะยังขับไม่คล่องเดี๋ยวป๊านั่งสกูตเตอร์ตามไปกับแม่โอ้เราตามนักแข่งไปนะครับ รอบนี้เราเหมาสนามนะครับ
ปลอดภัย
โอ้โห มันไหมครับมันไหมครับ โอ้เขามันมากเลยครับโอ้ เขาโค้งระวังด้วยนะบีม
ค่อยๆผ่อนคันเร่งแล้วก็ค่อยๆเข้าโค้งนี่บีมยังไม่เคยขี่มอเตอร์ไซค์แบบนี้เลยนะ
ค่อยๆ ใช่ใช่เฮ้ยเท่นะบีนะมอไซค์จิ๋วอะ โอ้โห แจ๋ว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 
ค่อยครับโยก เวลาเข้าโค้งก็
เฮ้ยบีมชุดบีมเท่มากเลยอะ วิรอบหนึ่งนี่ใหญ่นะบีเนาะ โอ้โหมาแล้วครับมาแล้วครับมาแล้วครับ
ไปครับ
ขี่ยากไหมบีม
ถ้ามันเริ่มมั่นใจก็บิดเร็วขึ้นได้หน่อย
ยากป่ะยากป่ะ ถ้ามั่นใจก็บิดเร็วขึ้นได้
ค่อยๆไป
<laughs> ตอนนี้รถแรงมากรถแรงมากแรงมากดูทางด้วยเดี๋ยวป๋าจะลองให้แม่ลงมั่งถ้ามีเด็กคนอื่นเล่นอ่ะ เอา เมื่อกี้เกือบแล้ว
ใส่โคงใส่โคง
เกือบแล้วเกือบแล้ว
เมื่อยเมื่อย
บี มถ้าสองล้อนี้บีมล้ม
ไป
ตอนนี้นักแข่งในสนามมีแค่2 คนครับ โอ้โหแซงไปแล้วตอนนี้แซงไปแล้วแซงไปแล้วอยู่ในช่วงเข้าเส้นเข้าเส้นโอ้ ตามไป ตามบีมไป โอ้โหเขาไม่พูดไม่จาระวังโค้งนี้ระวังโค้งนี้โค้งอันตราย ไป ไป นี่ครบ7 นาทีแล้วนะครับ นานมาก7 นาที ไปเข้าเส้นได้ครบแล้ว7 นาที มีพี่มาโบกครับมีพี่มาโบก เขาไปไหนสุดเบียมไปไหนสุด เดี๋ยวให้นักแข่งของเราพักก่อนครับนักแข่งพักก่อนครับ สัมภาษณ์หน่อยครับ
เขาอยากขี่ก็ไป
ความรู้สึก สัมภาษณ์หน่อยครับเป็นไงครับมันไหม
มันเหมือนขับมอไซค์
เนี่ยก็ไปพร้อมคนอื่น
มันเดี๋ยวขับมอเตอร์ไซค์มาเดี๋ยวให้แม่บีขี่บ้างครับ
เดี๋ยวก็รู้ว่าแม่เนี่ยจะขี่
คนโตก็ขี่ได้นะมอเตอร์ไซค์จิ๋วอะอย่าซิ่งมากนะครับ คุณอย่าล้มนี่อายเขาเลยนะ <laughs> บีมไปแล้วครับ แม่บีตามไป อย่าเอาช้าๆก่อนนะ ไปแล้วตอนนี้เราปล่อยตัวนักแข่งแล้วครับ โอ้มาแล้วครับแม่บีเร่งมือหน่อยบิดบิดหน่อย เบาเบาตรงนี้เบาเบาเบา ตรงนี้ระวังตรงนี้ระวัง โอ้โหสองคันนี้ซิ่งมากครับตีโค้งมาเลย ระวังด้วยระวังรถหลังด้วยนะระวังรถหลังด้วย ระวังรถหลังด้วยนะครับระวังรถหลังด้วยนะครับ ระวังรถหลังด้วยนะครับระวังรถหลังด้วยนะครับ มาเร็วนะครับ โอ้ตอนนี้แม่บีกับน้องบีมไปนู่นแล้วครับ ขับตีคู่กันไปเลยครับ โอ้โหตอนนี้ในสนามแข่งเราดุเดือดมากครับมีรถหลายคัน โอ้ดูคันนี้ดูคันนี้โอ้โหโอ้โหโอ้โหดูลีลา โอ้มาแล้วครับแม่บีกับน้องบีมตีโค้งมาแล้วครับโอ้โหแข่งขับเคี้ยวกันมาโอ้โห ตอนนี้นะครับเรารายงานสดจากสนามแข่งรถ Nano Circuit นะครับ โอ้โห โหสามคันนั้นนี่สุดยอดยังแรงอะ โอ้โหระวังหลังระวังหลังนะระวังหลังนะระวังหลังนะ บีมระวังนะบีมระวัง โอ้โห สุดยอด อ๋ ยาวนานมากครับโอ้โหมาแล้วครับข้างหลังเราตามกันมาแล้วครับ โอ้โหมีหลายคันครับ โอ้ดุเดือดมากครับตอนนี้สนามของเรา นี่นักแข่งคนนี้ชื่ออะไรครับนักแข่ง <laughs> มอเตอร์ไซค์คันเล็กนี้50 บาทคุ้มมากคุ้มมาก7 นาที ระวังหลังด้วยครับระวังโดนแซงนะครับมีนักแข่งมาอย่าหันไปมองอย่าหันไปมองเดี๋ยวล้ม อ๋อ ไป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  โอ้นี่นักแข่งคนนี้ตัวเต็งอันดับหนึ่งนะครับ โอ้โหดูลีลาการเทโค้งโอ้โห หมดรอบแล้วครับตอนนี้หมดรอบ เขาช่อง service ด้วยเขาช่อง service ด้วย มารอบนี้ครับเขา
จะปรับให้ช้าง
ขี่มอเตอร์ไซค์2 ล้อของจริงครับ เฮ้ยอันนี้เท่อะบีม ไปได้นักแข่งไปได้ โอ้2 ล้อนี่ขี่ยากเลยถ้าเป็นมอเตอร์ไซค์2 ล้อ ต้องฝึกฝนนะ แต่น่ารักเนี่ย แน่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  เดี๋ยวก็คล่องเดี๋ยวก็คล่องฝึกไปเรื่อย นี่มีแม่คอย train อยู่ แจ๋วแจ๋วแจ๋ว
ไปแล้วครับตอนนี้น้องบีมหัดขับสองล้อ chopper ค่อยๆค่อยๆนั่นแหละครับได้แล้วได้แล้วค่อยๆครับ ค่อยๆบิด นี่ป๊าบาขี่อยู่ตรงนี้ เดี๋ยวคุณไปจอดรอลูกก่อนครับคุณโดนลูกน็อกรอบ <laughs> นั่นแหละนั่นแหละ ตอนนี้น้องบีมเริ่มขับคล่องแล้วครับ ตอนนี้น้องบีมขับนำป๊าบาสมา อันนี้มอเตอร์ไซค์สองล้อนะคะน้องบีมขับ chopper เนี่ย เก่งแล้วเก่งแล้วครับ มาแล้วครับมาแล้วครับ ค่อยๆไปครับ ค่อยๆครับ